สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ธันวาน้อยเกือข้าวไก่ติ๊ก ไก่ติ๊กน้อย น้ำไรไก่ตัวใหญ่นะครับ ไล่ไปครับ เตะมันไก่ตัวใหญ่นะ คือไก่น้อยเจ็ดตัวที่เห็นอยู่นี่นะ แม่มันตายพี่น้องเอ้ย ไก่ตายห่าช่วงนี้ ก็อยากวิดแน่แล้วละ พอดีมันได้ลูกมามื้อสองมื้อแล้วมันก็ตาย อันนี้น่ะได้ประมาณ 7 มื้อแหละ เอ้า ไปดึกใส่มันเฮ็ดหยังลูก แม่บอกให้ไล่ไก่ตัวใหญ่พุ้น ตัวใหญ่ๆ ทางหลังพุ้น เออ นั่นแล้ว ไปแล้ว ไปไล่แล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว มา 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 มาหาแม่พี้มา เออ มาเบิ่งไก่น้อยกินข้าวบ่ นั่งลง บัดนี้นั่งลง มาหามนั่งเฝ้ามัน เอ้ มันกำลังกินข้าว มาหามหว่านให้มันกิน ให้มันใหญ่เนาะ มันบ่มีแม่ก็เกือมันไว้ ใหญ่มาจึงต้มกิน <laughs> เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ เป็ดก็เหลืออยู่สี่โต น้ำสบายดีป้าลุงดู น้ำน้อยสบายดีป้าลุงให้แม่เบิ่งแน่ อย่าไปลกหญ้านะ วางมาลง วางมาลงบัดนี้ วางลง วางลง ค่อยๆ ค่อยๆ วางลง วางลง มันสิตาย บ่จับมันก็อย่า ไล่ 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 พอแล้ว มันสิเตะ
ไป
เอ้ย
บ่เหลียวสิไปยัง
อย่าไปหานางทอที่เนย ทอหัก เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
เฮาเลยก็พา
ก็บินมาแล้วก็ไปเนยกระเดวกระเดวอยู่ในนะ
<laughs>
กินดอก
มากับอันน้องลีด ผักกระจอดกระจอดเลยบ่ ใครแน่อยู่ ผู้ใหญ่สอน สอนกุ้งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สอนกุ้งยามแลง
ปลาใหญ่ตำกินลูก
ยามค่ำ พูน นางเนยบ่ได้หยังดอกป้าลุงเอ้ย มักแต่เล่นน้ำอันหามลงไป ให้ลงไปก็บ่ฟัง เออ มาหามากอกผ้าหรือบ่
เฮ้ย แกยังใส่กันดิอะ
ถือหมอไว้ถือหมอไว้เอาหมอมาให้แม่ลูก เอาหมอมาให้แม่ เอาหมอ มาใส่กุ้งนี่ เลยก็พอกำลังมา
ถืออยู่บ่เด้อ
มาเร็วมาเร็ว อาชาคือมาหาอาบน้ำเลย อาบรถเลยมีผู้สอน3-4คนเลย ผู้อาบแล้วก็เปิดไฟเทียงอาบรถเลยนะ ป้ากุ้งถึกเด้อ
โอ้ยนี่เขาขับ
ยังขาดง่ายโพดอันนี้นะฮะยังมายิบ
อ้าวบ่เห็นกุ้งตอนนี้นะ
เอาเห็นแต่สีขาว
มันบวกคำมันนี่แหละถ้ามันคำมันยังถือ
สอนได้หลายบาทผม
ตัวกุ้งบ่นะพี่ดาว
เออกุ้งเอามาขึ้นมา
อ่ะมันคือจับทั้งลุมใช่ไหมมันคือจับเป็นลุม
มันขาดไงโพดฮะยังมาคัด ไปเก็บไปเก็บลูกไปเก็บนี่มาห้อยกุ้งกุ้ง
เก็บเก็บเก็บ
มาห้อยก็เอาโลด มาได้จังย่างอีกมาห้อยก็ได้มันทำพอได้ก้อย
เนี่ยก็ไป
อู้ปลานิลนี่
ปนี้ออกลูกสนั่นอยู่บ่
โอ้ยน้องน้อยใหญ่นะเต็มเลยน้องนะป๊าดเดี๋ยวปลานิล
น้ำเขาหูเฮาบาด
พอสิได้สอนไปผล <laughs> จะได้ดูดเอาปลานิลไปเบิดอยู่ สุดท้ายเลย
กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งลูกกุ้ง ปลาซิวขี้โผแล้วก็มีเนาะ
บ่คำมันบ่ถือนะ
ยิบสะก้อนบนนี่นะ สอนมืดจนค่ำอะไรถือ
ลีนลิ้นหนัง
บ่ได้เล่นลงสอนซื่อๆ
ผู้เพิ่นผู้เล่นนะเด้ในหัวเปียกมันยออยู่
เปลี่ยนที่กันสอนเด้อ
เออให้พอเขียวแล้วคัดก่อน
โอ้ยเนยสิไปกระเดวกระเดวอีกซะเนาะ
เปิดไปหาอาบน้ำไปเลยนะ
น้ำมันคำแล้วปะ
มันอยากสอนเธอได้ค่ะ
ให้เขียน
อย่าย่นนี่ดิ
อุ้ยไม่มีกุ้งในมือเลยสองตัวพอ
กุ้งกุ้งกุ้ง
หนาวพอดี
เอาแหละ
คือก็ฮ้อน
<laughs> เอาน้ำใส่ในเนยจังหน่อย
เอาไปลงน้ำจะหึงแล้วหนาว ไปลงน้ำแล้วหนาวเลยบัดนี้
ใส่จังหน่อย เอาน้ำใส่มาใส่ เออ กุ้งกุ้ง น้องเลยอยากสอนบ่ให้เออลีดช้อนให้เออลีดช้อนเลย
โอ้
เอาลงเลิกแล้วมันน้ำเลิกเนยมันน้ำลายมันบ่ได้คือเก่า
บาทที่สองบาทที่สามจังสอนทั้งสอนในบาทหนึ่งพอมีแห้ง เอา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 
อู้ยปลาตำนี่
<laughs>
ฉันก็อยากเล่นหน้าอุ้ยบ่ได้เอาได้เลย
ไปแคมๆพังเด้อ
แคมพัง
กุ้ง
อือเพิ่นนะ
ตัวใหญ่เด้อนี่นั่นเขาหมักอยู่
บ่แซ่บดอก
ถ้าเรา กองขานะ
มันรุมออกทั้งปอนขาดเนาะ
ที่ว่าเขาคิดเบิดๆแต่ว่าจะ
ขอยเห็นเขาอันสอนนั่นสอนถอยหลังอะพายพ่อใหญ่อันน้ำละลายน่ะ ได้
ไม่ใช่น้ำเลยล่ะ
เจ้าพ่อใหญ่ยังพ่อใหญ่เกินบ่
แล้วสอดกำลังลูกดาว
อ้าวผู้ป้อยกุ้งกับป้อยบาทนี่มันสิพ่อกินบ่ลูก มาอยู่น้ำเอิญนะท่าไปคันนั้นไปคันเดือห้ามดื้อเลยแม่ให้เมื่อใด
แล้วเจ้าสิโคกบ่
อย่าเฮ็ดเอาไว้กินลูกเอาไว้ก้อยเอาไว้ก้อยอันนี้ผู้มาห้ามเอาขี้ดินผู้โยนลงไปเนี่ยมาหินนะเจ้านะ
ตอนนั้นไอ้โคตรเย็นเลย
เราอยู่แถวทางสองทาง
โยนลงโยนลง
เราเป็นยังไงก็แง่แง่
ป่าบ่
มันถือตัวเนาะ
เริ่มค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้ว หางมาโดเวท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 
คงไปทางนอก
โค้งโค้งออมน้องเลยแบบนี้
เดี๋ยวออกไปหน่อยหนึ่งนะ
ไปมันค่ำไหมลูกญาติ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 
คือพระมาอ้อมน้อง
นะก็ออกมาได้
อ๋ออยู่ได้แต่ตอนไปอันสอดอยู่ นี่นะนะเรียกได้
ถ้าบ่ถือจะได้กับกุ้งเบิด
เขาถือป่า
น้ำลายแน่แหละ เด้น่ะถืออยู่ สั้นสั้น
ไปไง
สั้นลง
ของท่านจะเกิดไว้โลกน้ำแล้วเว้ย
ปุ๊บทำจะเฮ็ดได้ลูก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปล่อยกุ้งแล้วก็ปล่อยไม่แห้งก็ได้หน่อยอยู่นี่ มามาลงมา มามามาอย่าไปลูก
มามาหมอมา
เอาหมอไปเลย
พอกินอยู่บ่เนาะ
ปล่อยกับหูปล่อยห้าหน่อยบัด
เอาลูกบังห้อยนะ
โอ้ตัวละโลน
ห้อยนะเอา บ่ห้ามปล่อยแล้วหน่วยหนึ่งนะ บ่ห้าม
อย่าปล่อยดิลูกกุ้งเอาไว้ก้อยดิลูก
เอาไว้ก้อยลูกเอาไว้ก้อยไว้ก้อยแรง
มันแหละเพิ่นมากก็หมูนะฮะ
ขัวนะมากก็ได้
ก็คือบุกขวาน เฮ็ดก็ได้ เฮ็ดไปดูค่ะ
กุ้งเขาเบิดแล้ว
ให้อ้อมน้องด้วยค่ะ
โอ้เนยมันไปบ่ได้ดอกน้ำเลิก
เห็นเลยที่ไปตกน้ำเห็นเลย
บุบหลีไปก็บ่เข็มผู้ บหลียังน้อย
ใช้ว่าสิให้เอาไป
มันแกเดวแกเดวมันบ่ได้กินดอกเนยทำไมบ่ได้สอน
เดี๋ยวกี้ได้ยังให้เอาสอง
ถ้าจืดได้จะสอนลูกปานนี้เดียวดาว
น้ำมันลายแห้งหมดลูก รอบหน้าสิให้สอนดอกครับ
เดี๋ยวมันเริ่มค่ำเลย
นั่นได้ดาว
สั้นสั้น
มันลูกข่อยดิ แล้วเรียกพังบ่นี่ นอนก็ได้
เธอได้สิกระเดวกระเดวให้เบิ่งเด้อ
ดูหอดกุ้ง
เก่งยิ่งอย่าห้าม
เอา
ค่ำมืดจ้ะ โอ้ น้องเนยยังมุดน้ำบ่ถอย ไปหาอาบน้ำนะเนย ที่ถาสอนอยู่บ่
กระเดียวเด้อ
<laughs> เห็นแต่หัวเลยจะปล่อยติฮะ มันเลิก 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 อยู่มาลงเลย ให้มาอาบน้ำในมาโคโลนี่
มาโคโลได้ใช่
อาบน้ำบ่สิ พ่อ พ่อ บ่ให้เฮ็ด
มันหนาวเนย มันหนาว
เมื่อบ่สิ เมื่อบ่สิ
อึ้งแหมเลยอะ
นี่จะเนยทนหนาวบ่ไหวแล้ว ไปเลยเนยนะ
เฮ้ย
เกือบเอื้อย เกือบเอื้อย เกือบเอื้อย
ใหญ่มาปล่อยก็บ่ได้ซื้อซ้ำ
ปีนี้เนาะ บ่ได้ปล่อยซ้ำ กุ้ง กุ้งใหญ่ก็ได้ โอ้ ตายไป ไป ไป <laughs> กระเดว กระเดวว่ะ มาเลิกเติบไปเนาะ
อะไรกินน่ะ ไปประจักษ์
ห้ามอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด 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 จะไป เอาเนาะ เอา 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 ไป ไปแม่อุ้มไป
เย็นอันนี้
ไปแม่อุ้มไป อุ้ม
หนาวลูก มันหนาว
พญาฮ้อนกับบ่ว่าดอกอันนี้นะ
มาแล้ว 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 มาเบิ่ง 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 โอ้ ได้กระโปงกระป๋องมาใส่เลย
บาทนี้
กระตุกใหญ่บาดนี้ บ่ได้ก้อยจักหน่อยนะ
มันใหญ่บ่ทัน
ขอลง ท้ายพ่อใหญ่นะ ผู้หลายๆ ใช่ลง
นะ นะเบิ่ง ก้อยกระจำคนละคำก็พอ
พอได้นอนหลับบ่ เด้ ได้อยู่ หาอย่าเฮ็ดติฮะ ยับออก ยับออก เดี๋ยวจับ เดี๋ยวจับ มันคันไข้ ถอนอีกนิดจักหน่อย
เอาอีกบ่
เอานะจักหน่อย
ไปอยู่ข้างนอกมันอีก ไปเลยไปเที่ยง กุ้งใช่เลย
กุ้ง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 ปลาซิวลูกปลาซิวนี่เด้ได้อยู่พอได้กิน
บัดนี้ว่าสิอาบน้ำเลยได้อเฮาบัดนี้ หนาว
พอได้กินแรงลูกพอได้ก้อยพอได้ก้อย มาหันจะจับมันเด้อ
เอาไปติดจ้ะ
อาบน้ำไก่อยู่แต่ทุ่งนา
เห็ดมันข้าวมันข้าว
คงบ่มีปัญญาที่พาเจ้าไปคาเฟ่
โซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็ได้อยู่หักบ่เฮิง ติดข้าวเดียวก็ดับไป
เลิกเล่น หัวเราะหัวเราะ
ถอยบ่
ถอยถอย เออที่เขาข้าง
ผู้เผาหมอปลาลุงเอ้ยขาเบิ่งอีกบาทนี่ หมอน้อยๆนี่เผาหมอ กินบ่กุ้งนะกินบ่ ผู้เลือกอีกได้ นี่น้อย เอื้อยนะเมื่อเบิ่งนางแล้วเอื้อยนะเมื่อเบิ่งนางปลาแล้ว เอื้อยแต่เจ้าไอ้แหละ
เออนางมาแล้วบ่
ท่านมาดอกท่านมืด เขากำลังอยากเปิดนาง
ฮักอันนั้นฮักเบิ่งนางต่อแล้ว
นักข้าว เขาเรียกจบนะ
มันหมดแห้งเขาเดียวจบเนาะ
ปลาลูกมันจะเฮ็ดได้ปลาดิบอันนี้ ทิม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  โอ้ได้ปลาขอใหญ่ผู้
ใส่เด้หรือกุ้ง
ไม่ใช่
กระทิมทิมลูกทิมทิมทิมมันข้าว
เอาถุงยาง ทันก่อน
ทันลงลองเบิ่ง เดี๋ยวมาตื่มกันนี่พอได้ก้อยเฮ็ดเฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ด โอ้ยห้ามเอ้ย ลูกก็ได้
ถึงอยู่บ่ล่ะ คือขวบเบิดได้เริ่มใหม่เลย
เมื่อแล้วบ่บัดนี้เมื่อบ่ เออสงสัยอยากเมื่อแล้ว ได้อยู่ปะลูกเอ้ย
เป็นนางนะ
พาลูกชายเมื่อก่อนบัดนี้ ลูกชายอยากเมื่อแล้ว
ห่วย
ถูกบัดเพิ่นอยากเมื่อผู้ แล่นเลยได้จักบาทหนึง
เลย
แล่นเมื่อแล้วบัดนี้ผู้ เมื่อยแล้ว เมื่อยขาแล้วอยากเมื่อแล้ว แบบมาห้ามอยากเมื่อบ่ยากเนาะห้าม ทำเลยพาเมื่อ เกาะกันใหม่เด้อบาลุงเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาส้ม คำเลย